คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาองค์พระยาเวห์ข้าพงหลายสรรเสริญพระเจ้าตลอดไปคำสรรเสริญพระองค์อยู่ที่ปากของข้าพงหลายเรื่อยไปเพราะไม่มีสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้สำหรับพระองค์ พระเจ้าทรงกอบด้วยพระเมตตาคุณพระองค์ทรงเต็มล้นด้วยความรักที่บริบูรณ์ข้าแต่พระเจ้าพระราชกิจของพระองค์อัศจรรย์เกินสติปัญญาและความสามารถของมนุษย์เพียงพระองค์ทรงตรัสทุกๆสรรพสิ่งก็บังเกิดขึ้นทั้งแผ่นดินเบื้องล่างและแผ่นฟ้าเบื้องบนพระเจ้าทรงใหญ่ยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับคำสั่งสอนว่ากล่าวและคำตักเตือนที่พระองค์ทรงตรัสผ่านพระวจนะของพระองค์ทุกๆวันซึ่งเป็นเหตุให้ข้าพงหลายได้เรียนรู้และเข้าใจในการดำเนินชีวิตคริสเตียนฝ่ายวิญญาณที่ถูกต้องอะไรควรพูดอะไรไม่ควรพูดอะไรบ้างที่ต้องทำและอะไรบ้างที่อย่าไปทำข้าแต่พระเจ้าโดยการทรงช่วยเหลือจากองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ข้าพงหลายจึงได้มีคำขอบคุณพระองค์อยู่เสมอทุกๆวันพระบิดาเจ้าข้าโอ้ข้าแต่พระเจ้าทุกๆครั้งที่ภาวนาพระคำของพระองค์และทุกๆครั้งที่ได้ฟังคำเทศนาจากปากของผู้รับใช้ของพระองค์ที่ทรงเจิมตั้งไว้ หลายครั้งหลายคราที่ข้าพงหลายสำนึกได้ว่าข้าพงหลายจะมีความบกพร่องในฝ่ายวิญญาณหลายๆเรื่องที่ต้องรับการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไข บางครั้งบางครายังได้หันใจไปประพฤติตามอย่างคนที่ไม่เชื่อพูดจาไร้สาระไม่เป็นเรื่องทั้งยังเข้าไปพัวพันเกี่ยวข้องกับการงานของเนื้อหนังตามใจปรารถนาของตนเองจึงได้ล้มลงในความบาปซึ่งเป็นเหตุให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเสียพระทัยข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ข้าพงหลายมีใจที่สำนึกผิดจึงขอถ่อมใจลงสารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้ล่วงละเมิดขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัยและขอทรงชำระจิตใจภายในของข้าพงหลายให้พ้นจากการทำทั้งสิ้นด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้าโปรดทรงอวยพรประเทศไทยขอให้พี่น้องคนไทยในทุกๆจังหวัดบนผืนแผ่นดินไทยและในต่างแดนเปิดใจรับฟังคำพยานของพระเยซูและรับรู้ถึงฤทธิเดชของข่าวประเสริฐขอให้จิตใจภายในของพี่น้องคนไทยทั้งใกล้และไกลหิวกระหายแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์โอ้ข้าแต่พระเจ้าขอทรงเผาทำลายวิญญาณชั่วในย่านฟ้าอากาศด้วยไฟของพระองค์เพื่อเปิดช่องให้พระพรแห่งความรอดของพระองค์เทลงมาเหนือพี่น้องคนไทยทุกๆคนข้าแต่พระเจ้าโปรดทรงเร้าใจคนที่มีตำแหน่งสูงทั้งภาครัฐและเอกชนให้ทุกๆคนอยากรู้จักพระเยซูและขอทรงเมตตาต่อคนในครัวเรือนของข้าพงหลายที่ยังไม่เชื่อขอให้ทุกๆคนได้มีประสบการณ์กับฤทธิเดชของพระองค์ทั้งทางตรงและทางอ้อมด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน